สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ด วันนี้นะครับกอล์ฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิวนะครับรถอเนกประสงค์นะครับ บางคนเรียกรถ 7 ที่นั่ง บางคนเรียกรถครอบครัว นะครับ ก็วันนี้นะครับรถที่กอล์ฟมารีวิวก็จะเป็นตัว Ford Everest นะครับ Everest เนี่ยก็มีจำหน่าย หลายรุ่นเนาะ ขับ2นะครับขับ 4 ขับ 2 ก็จะมีตัว 10 ตัว Sport Sport Pack แล้วก็ไทเทเนียมเนาะมี4รุ่นนะครับ ส่วนตัวขับ 4 ก็จะมีด้วยกัน 3 รุ่น ก็จะมีตัวไทเทเนียมขับ 4 Wildtrak แล้วก็แพลตินัม นะครับ วันนี้รถที่ก๊อฟมารีวิวเนี่ยจะเป็นตัว Wildtrak นะครับ แล้ววันนี้มาในสีพิเศษนะครับที่หายากมากๆนะครับ วันนี้มาในสีเหลืองนะครับนี่ต้องบอกก่อนเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมรูปแบบการตกแต่งที่ลูกค้าเลือกนะครับ ก็ต้องบอกผมว่าดู เป็นรถที่แต่งออกมาแล้วสวยลงตัวมากๆนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ก็ฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับ เช่นเคยฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กับโปรโมชั่น Ford นะฮะคลิกที่เมนูวิดีโอก็ได้นะครับ หรือคลิกที่ playlist ก็ได้นะครับก็แยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับ ชอบคลิปไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยต้องการแต่งแบบไหนก็ส่งรูปและคลิปมาได้เลยนะครับ นี่นะครับหล่อมากๆนะครับ วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวนะครับเป็น Ford Everest Wildtrak นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร เป็น bi-turbo เกียร์ อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้า นะครับ e-shifter แรงม้าสูงสุด 210 แรงม้านะครับแรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายเนี่ย1,937,000 บาท สี ขาวมุกกับสีเหลืองเนี่ยเป็นสีพิเศษบวกเพิ่ม 12,000 บาท นะครับคันนี้นะครับโมเดลเนี้ยนะครับที่เราเอามารีวิวเนี่ยยังมีระบบช่วยจอดนะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งก่อนนะครับ แต่รถ ที่จะขายในปีโมเดล 2025 ไปเนี่ยของ Ford เราจะไม่มีระบบช่วยจอดทั้งหมดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปชมครับ นี่อันนี้เคลือบสีนะก็บอกก่อนเลยนะครับ อันนี้เคลือบสีนะยังไม่ทันเคลือบแก้วยังเงาขนาดนี้เลยนะครับ สีเหลืองเนี่ยนะครับเป็นสีที่ เล่นกับแสงนะครับได้ดีนะครับได้สวยเลยทีเดียวเห็นไหม นี่ อ่ะเริ่มจากคันนี้นะครับ ด้านหน้าที่มากับตัวรถเนี่ยอะคริลิก Wildtrak เนี่ยมากับตัวรถรุ่นนี้นะครับ ตัวโมเดลนี้เนาะนะครับคันนี้ใส่ชุดแต่ง Victor นะครับใส่ชุดแต่ง Victor กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าของ Victor นะครับแต่คันนี้เพิ่มเรื่องของลูกเล่นเข้าไปนะครับ โดยการใส่ม้านะครับนี่เป็นม้าสีทองแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้รับกับตัว สีรถนะครับให้มากที่สุดเนาะก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ยังมีการเพิ่มสติกเกอร์นะครับแดงน้ำเงินเข้าไปอย่างนี้นะครับให้ดูมีความโดดเด่นและความสวยงาม ไฟ LED 3 จุดนะครับด้านบนกระจังเนี่ยนะครับมีมาในกระจังหน้าตัวนี้อยู่แล้วนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้จะใส่ขาวหรือใส่ส้มนะครับอย่างคันนี้ใส่สีส้ม ไฟ LED นะครับที่มุมกระจังนะครับก็นี่อันนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนทรงที่เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรครับทรงถ้วยเนาะก็เรียกไม่ถูกเนาะที่เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้จะเป็นสีขาวลูกค้าเลือกตรงนี้เป็นสีขาวนะครับก็บางคนอาจจะอยากใส่สีน้ำเงินหรืออะไรก็สามารถแจ้งได้นะครับแต่อันนี้ตอนแรกลูกค้าที่ผมทราบมาตอนแรกลูกค้าก็จะใส่สีน้ำเงินเนาะมันจะได้รับกับสติกเกอร์แต่ก็เราก็ต้องเรียนลูกค้านะครับในการใส่ไฟการใส่อะไรไปเนี่ยในอนาคตถ้าท่านไปต่อภาษีเองเนี่ยเปิดนู่นนี่นั่นมาตอนนี้ ขนส่งเขาจริงจังนะครับต้องถอดนะครับเนาะตอนเราอธิบายลูกค้าปุ๊บลูกค้าก็เลือกใส่สีขาวปกตินะครับอันนี้ตอนเรามีอะไรเราก็แจ้งลูกค้าตรงๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกครับเราแจ้งถ้าชอบเราก็ทำให้ได้หมดนะฮะ มาที่ตัวรถครับรถคันนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าเป็น Matrix LED นะครับไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ไฟเลี้ยวก็เป็น LED ตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยว นะครับก็อยู่ที่ไฟหน้า เนาะ ตัวไฟหน้าเนี่ยจะแยกสูงต่ำเลยนะครับหลอดเป็น LED นะครับเนี่ยโคมเป็นโปรเจคเตอร์อย่างนี้นะ ไฟตัดหมอกเอเวอเรสต์นะครับเป็น LED ทุกรุ่นมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกเราหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัดหมอกด้านนั้นก็จะติดเพิ่ม ทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับตอนเรายูเทิร์นเราเลี้ยวนะครับตอนในที่มืดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับรถที่สัญจรก็จะเห็นเราจะเห็นเส้นถนนได้มากขึ้นนะครับเห็นขอบถนน นะครับตัวนี้ก็มีประโยชน์ ชุดแต่งครับก็จะเป็นตัวชุดแต่งวิกเตอร์นะครับนี่เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะครับลูกค้าก็เลือกสีมาแล้วนะครับนี่เห็นไหม ก็จะเป็นเทานะครับเทาเข้มเทาอ่อนนะครับนี่เป็นแบบนี้ ท่านใดจะทำดำหมดเป็นดำเงาหรืออะไรยังไงก็แจ้งได้นะครับเรามาสังเกตดูนะสีนะครับที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยครับมันจะเป็นสีเทากาไฟนะ ครับมันจะเป็นสีเทากาไฟนะครับ นี่ตัดดำเนาะก็ ขึ้นอยู่กับเราชอบนะครับชอบก็ถ้าไหนที่พวกผมทำให้ได้ผมมาทำให้นะครับอย่างนี้ลูกค้า request มาไม่ได้เอาเป็นสีเทาที่เป็นสีด้านปกติเห็นไหมก็จะเป็นเทากาไฟอย่างนี้ตัวหนังสือก็คำว่าวิกเตอร์ก็เป็นสีเทาอ่อน นะครับก็นี่แจ้งได้ ระบบตัวรถนะครับก็เมื่อกี้บอกเรื่องที่ปัดน้ำฝนกับไฟหน้าไปแล้วรถคันนี้มีกล้อง360องศานะใต้ม้าเห็นไหมครับเนี่ยมีกล้อง360องศาอยู่นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้า6จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัตินะครับแล้วก็ระบบตรวจจับคนเดิน มีระบบ ช่วยจอดนะครับคันนี้ยังมีระบบช่วยจอดอยู่ก็จอดเทียบข้าง ออกจากเทียบข้างเข้าซอง นะครับมีระบบรักษาเลน นะครับมีระบบรักษาเลนแล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อหรือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับ ครบเลย ด้านข้าง นะครับคิ้วล้อนะครับวันนี้ลูกค้าเลือกใส่คิ้วล้อแบบทรงเขาเรียกอะไรครับ ที่นูนออกมาจากตัวรถนะวิกเตอร์เนี่ยจะเลือกได้นะครับจะมีคิ้วล้อแบบแนบกับแบบทรงโปร่งนะครับอย่างนี้เนาะเมื่อกี้ก็ติดปากอยู่นะครับขอโทษนะครับเป็นทรงที่โป่งออกมานะครับถ้าเกิดเราใส่ทรงนี้ บางคนอาจจะเห็นตอนใส่ล้อเดิมก็จะชอบใส่ทรงแนบใช่ไหมครับก็ขึ้นอยู่กับชอบเนาะแต่ทรงโป่งเนี่ยบางคนใส่กับล้อแต่งหรือบางคนถ้าใส่กับล้อเดิมเนี่ยครับมุมล้อออฟเซ็ตมันจะอยู่ประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็ให้ดูเลยนะ นะครับนี่ เห็นไหม ก็เลือกได้ครับจะทำสีอย่างคันนี้ก็เป็นดำเงาเนาะ รถคันนี้นะครับดิสเบรก4ล้อนะครับอันนี้เป็นล้อเดิมขนาด20นิ้วนะครับยางก็เป็นกู๊ดเยียร์เป็นยาง HT นะครับวิ่งถนนเรียบได้ดีประหยัดน้ำมันเงียบนะครับตัวนี้สเปคยาง255 55 R20 แก้มนะครับก็จะเป็น ครีบระบายความร้อน คันนี้ยังมีตัวอะคริลิกอยู่เลยนะครับ ตัวครอบกระจกจะเป็นเทากาไฟมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถอันนี้ก็จะเป็นตุ่มกล้องนะครับแล้วก็ จะมี เรื่องของตัว blind spot นะครับเตือนจุดอับจุดบอดเป็นไฟสีส้ม นะครับ ราวหลังคานะครับของตัว Wildtrak กับตัว Platinum จะเป็นทรงยกแบบนี้นะครับจะเป็นทรงยกนะถ้าเป็นพวกไทเทเนียมพวกนั้นจะเป็นแนบกับตัวรถ รถคันนี้มี moonroof ครับ นี่เราเปิดเป็นซันรูฟก็ได้หรือเปิดเป็นกระจกครึ่งคันเป็น moonroof ก็ได้นะครับนั่งแถว2เนี่ยมองดูดาวได้นะครับ มองตักแบบนั่งตากแดดได้ด้วยนะเพราะมองดูดาวได้นะครับเราเปิดได้ถึงนะตัวกระจกเราเปิดเป็นซันรูฟแหละนะครับแต่ว่าเราสามารถเปิดให้แบบโชว์เป็นเหมือนหลังคากระจกได้นะครับเขาถึงเรียกว่า moonroof กันสาดเป็นกันสาดแท้ นะครับของทางฟอร์ดฟิล์มเซรามิกเนี่ยติดกับผมเนี่ยเลือกความเข้มได้หมดเลยนะจะเอาหน้าเท่าไหร่คู่หน้าเท่าไหร่3บานหลังเท่าไหร่อะไรยังไงแจ้งได้หมดนะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถครับมาพร้อมกับระบบ smart key ก็ touch ล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้เลยนะครับเพียงแค่เราพกรีโมทอยู่ที่ตัวไม่ต้องหยิบรีโมทมากดปลดล็อกหรือล็อกรถนะครับ อะคริลิกคำว่า Wildtrak ในคันนี้ยังมีมาจากโรงงานบันไดนะครับจะเป็นขอบเงินเพื่อจะไปรับกับตัวราวหลังคานะครับให้รถดูหรูนะครับดูแบบเขาเรียกไงครับดูหรูขึ้นนะครับดูมีมิติขึ้นแล้วมันก็รับกับตัวล้อด้วย นะครับ ช่วงล่างด้านหลังเป็น One Link นะครับของทางฟอร์ดเราในช่วงล่างด้านหลังจะเป็น One Link เนาะ ก็ด้านหลังนะครับนี่ไฟท้ายจะเป็น LED Signature นะครับ แล้วก็ มีคำว่า Everest อยู่ข้างใน ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3มีน้ำล้างกระจกมีปัดกระจกมีไล่ฝ้า ตรงที่ฝาท้ายก็จะมีกล้องหลังนะครับนี่รุ่นนี้ยังมี 4x4 อยู่เห็นไหมถ้าเป็นตัวใหม่ที่จะมีก็จะไม่มีแล้วนะครับ ตัวที่กันชนท้ายเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกมานะครับแล้วก็ใส่ชุดแต่งวิกเตอร์เนี่ยนะครับคันนี้ก็ใส่ถึงข้างหลังแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัดด้วยสีเทากาไฟ ตัดด้วยสีเทากาไฟแบบนี้ นะครับสวยงามนะครับ ท่อลูกค้าเลือกเป็นท่อทรงสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เป็นขอบเงินเนาะมันก็จะได้ดูแบบเขาเรียกครับดูแบบหรูหราสวยงามแต่บางคนอาจจะท่อชอบท่อเลข8ก็ได้นะครับหรือบางคนเรียก infinity บางคนจะทำดำยังไงก็ได้นะครับแต่นี่เป็นพื้นฐานอย่างนี้ที่ลูกค้าเลือกก็สวยงามเลย นะครับ ฝาท้ายอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูด้านไหนมา ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า นะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้าคันนี้เลือกพรมเป็น 5D เนาะบางคนเขาก็เรียก 6D แหละนะครับตอนเรียก 6D ก็ดูหรูหน่อยแต่ผมก็ติดกับคำว่า 5D เนาะนะครับเนี่ย ครับ ก็คือจะเต็มทุกตำแหน่ง ลูกค้าเลือกได้จะเอาแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเอาเป็นผ้ายางแท้ก็ได้ผ้ายางแท้ก็จะมีตัวชิ้นหลังอย่างนี้ให้อยู่ดีนะ ครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้าเบาะแถวที่3เป็นไฟฟ้า นะครับพวกนี้มีระบบกันหนีบนะครับมีระบบกันหนีบก็คือกันได้เลย นะครับกันหนีบได้เลย เห็นไหมไฟท้าย เบาะแถวที่2นะครับ จะเป็นปรับมือนะครับหรือบางคนเรียก manual ของ Ford เนี่ยเบาะแถวนี้จะเป็น manual หมดนะฮะจะเป็น manual หมด แอร์จะเป็นแอร์ราวอยู่ข้างบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นม่านอ่อนที่เปิดตัวหลังคากระจกเนาะ มีตัวปรับพัดลมด้านหลัง นะครับเราแยกหน้าหลังนะฮะ รถที่มี moonroof นะครับจะไม่มีที่โหนตรงนี้นะจะไม่มีตัวโหนนะครับ กระจกไฟฟ้าหมดทุกตำแหน่งมาจากโรงงานนะครับตัวนี้ไม่ต้องทำเป็นกระจกไฟฟ้าหมด เบาะไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศทาง นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศทางนี่ พวงมาลัยไฟฟ้า นะครับปรับได้4ทิศทางนะพวงมาลัยขึ้นลงเข้าออกได้ เป็น push start มีที่วางแก้วนะครับแล้วก็ เปิดฝาท้ายได้เปิดไฟตัดหมอกหน้าหลังได้นะครับหรี่แสงได้ มีไฟตกแต่งห้องโดยสารนะครับ ambient light จอเรือนไมล์12 นิ้ว นะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีช่องเสียบ USB ตัวนี้เสียบได้แต่กล้องนะครับด้านบนเก๊ะก็เป็น2ชั้น จอกลางเป็น12 นิ้ว Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุ นะครับ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ แอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับ ด้านหน้ามี Wireless Charge นี่ด้านใต้นี้ก็จะมี USB Type A Type C นะครับ เกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดเล่น manual ได้ เบรกมือไฟฟ้า นะครับ มีโหมดออฟโรดนะ มีโหมดควบคุมความเร็วลงเขา แล้วก็ของเราเป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time นะครับ นี่ก็คือจิ้มเอาได้ จะจิ้มเองก็กดจิ้มลงไปนะ 2H 4 High 4 Low ได้ หรือจะหมุนเป็นโหมดการขับขี่นะครับ เราใช้หมุนเอาเนาะเนี่ยครอบแล้วก็หมุนเอานะครับ เป็น Terrain Management เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 6 โหมดนะครับ มีโหมดปกติ มีโหมดประหยัด มีโหมดลากพ่วง ถนนลื่นอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ ทราย นะครับ แล้วก็โคลนร่อง พวกนี้คือหมุนได้เลย ทุกโหมดการขับขี่นะครับ พวกคันเร่งหรือการใช้งานก็จะปรับนะครับ ให้เราขับง่ายแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะครับ รถรุ่นนี้แอร์แบ็ก7ใบ ท็อปสุดแล้ว มีระบบเตือนการหลับในด้วย นะครับ ครบจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ ราคา1.9 ล้าน กับออปชั่นขนาดนี้ผมว่าคุ้มมากๆนะครับยังไงก็ฝากลูกค้าทุกๆท่านครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามและที่สำคัญ อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะ เบอร์โทร ID ไลน์กับขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ